ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องราวนะคะในช่วงจะเปิดภาคเรียนแบบนี้พาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศนะคะในร้านจำหน่ายชุดนักเรียนกันดีกว่าว่าที่พิษณุโลกจะคึกคักขนาดไหนค่ะผู้สื่อข่าวนะคะก็ลงพื้นที่กันไปเลยค่ะที่ร้านนี้เลยกวางไถ่นะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะร้านนี้เขาเป็นร้านที่จำหน่ายชุดนักเรียนอุปกรณ์ทางการเรียนรายใหญ่ในพื้นที่พิษณุโลกเลยนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะก็ใกล้ที่จะเปิดเทอมแล้วนะคะผู้ปกครองค่ะก็ไปเลยค่ะเพื่อที่จะเตรียมชุดให้บุตรหลานไม่ใช่แค่ชุดนักเรียนคุณผู้ชมรองเท้าก็ต้องคู่ใหม่ถุงเท้าก็ต้องถุงเท้าใหม่ยังไม่พอกระเป๋านักเรียนอีกล่ะคะลูกๆค่ะก็ต้องเตรียมกันให้เรียบร้อย
ใช่ อืม
อุปกรณ์ทางการเรียนต่างๆอีกด้วยนะคะและก็ในปีนี้คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศการซื้อก็คึกคักนะคะแต่ราคายังเป็นราคาเดิมนะคะไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะก็มีการดูแลในเรื่องของการช่วยประหยัดมีการซื้อเสื้อผ้าและปักเสื้อฟรีด้วยนะคุณนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
โดยทางด้านของคุณกนกวรรณขุนโตเจ้าของร้านท่านเปิดเผยว่าถึงแม้ว่าในปีนี้ทางร้านนั้นจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งจากค่าแรงค่าวัตถุดิบที่มีการปรับราคาขึ้นทุกปีแต่ทางร้านก็ยังไม่ได้ขึ้นราคาการขายชุดนักเรียนแต่อย่างใดนะคะเพราะที่ร้านนี้เขามีแบรนด์เป็นของตัวเองนั่นเองนะคะก็คือกวางไถ่นั่นแหละนะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะได้กำไรอะไรไม่เยอะแยะมากมายแต่ก็ถือว่าช่วยผู้ปกครองเขาละกันเพราะว่าเขามาอุดหนุนเราทุกปีท่านบอกอย่างนั้นนะคะเราก็ช่วยแบ่งเบาเขาในการขายในราคาที่ไม่แพงเกินไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดร้านมีบริการปักชื่อนักเรียนเสื้อนักเรียนหรือว่าเสื้ออื่นๆเนี่ยนะด้วยระบบคอมพิวเตอร์ให้ฟรีเลยคุณสำหรับลูกค้าที่ซื้อเสื้อนักเรียนจากทางร้านไปแต่ก็ต้องรอคิวกันหน่อยนะคะก็
อืม
ซื้อทีก็มีกำหนดการนี่แหละที่ว่าปักเสร็จเมื่อไหร่มารับเมื่อไหร่นะคะโดยซื้อเสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยเขียนชื่อสกุลแล้วก็ทิ้งเสื้อไว้แล้วก็นัดมารับอีกประมาณ1สัปดาห์ต่อไปตามคิวที่เรียกว่าช่วยทุนราคาช่วยทุนในเรื่องของราคาในการปักชื่อไปได้ก็ตัวหนึ่งก็หลายสิบบาทอะคูณ 80-90 บาทละทำให้ทางร้านนั้นมีลูกค้าแน่นขนาดในช่วงของใกล้เปิดเทอมโดยเฉพาะลูกค้าเก่าก็จะมาอุดหนุนที่ร้านกันตลอดเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองรายหนึ่งนะคะผู้ปกครองรายนี้ก็ยอมรับค่ะว่าจะซื้อเฉพาะข้าวของที่จำเป็นเท่านั้นข้าวของชิ้นเก่าอันไหนยังใช้ได้ก็ยังใช้ต่อไปนะคะเนื่องจากเปิดภาคเรียนนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะก็ต้องเก็บเงินเอาไว้ให้ลูกๆใช้ต่อไปนั่นเองถึงแม้ว่าผู้ปกครองนะคะก็บอกว่าจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลสำหรับซื้อชุดนักเรียนในราคาคนละ400บาทเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังต้องหาเพิ่มอยู่นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ซื้อชุดเดียวอะเนาะราคานะคุณผู้ชมค่ะชุดหนึ่งเนี่ยชุดนักเรียนนะคะทั้งเสื้อทั้งกระโปรงนะ1ชุดเนี่ย599บาทนะคะซื้อ 3ชุดก็คูณกันเข้าไปสิแต่ยังดีค่ะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ400บาทที่เหลือก็ออกเงินเพิ่มเองนะคะ
ค่ะ อืม